มา นี่ ตักข้าวมาแล้วนะนี่กินข้าวแล้วมากินข้าวกับแปมเด้อพี่น้องเด้อ ยังอร่อยเลยนะเนี่ยอร่อยค่ะพี่น้องมา เดี๋ยวหั่นก่อน แปมจะวางเก้าอี้ยังไงเนี่ยแปมจะ โต๊ะนี่มันสูงไง โต๊ะนี้สูง เก้าอี้แปมอะอีกอันหนึ่งนะมันไม่ค่อยสูง มากินนะคะเนี่ยน้ำพริก ผักเด้อแปมจะราดเลยน้ำพริกเนี่ย แปมจะราดเลยนะ ผักมีผักกวางตุ้งสดนะเนี่ยกวางตุ้งสดแล้วก็ ผักชีลาวแล้วก็ผักกาดน้อย แล้วก็หัวปี แปมยังชอบเลยนะหัวปีอ่ะ ปอกออกอีกก่อนแปมชอบกินอ่อนๆโอเคนะคะมา ทานข้าวด้วยกัน ทานข้าวด้วยกันวันนี้ไม่มีอะไรที่อร่อยเนาะ ไม่มีแตงแปมชอบแตงมากนะ เนี่ย มีผัดตะเภาหมูนี่ผัดตะเภาหมู ตะเภาหมูกรอบให้ป่นหมูกรอบมาด้วยไง ผัดตะเภาหมู ไข่เจียวแปมทำเสร็จเมื่อกี้แล้วก็น้ำพริกผักแปมทำเอง มา ทานด้วยกันนะคะ ทานด้วยกันนะคะ โอเค มา กินไข่เจียวร้อนๆ กินไข่เจียวร้อนๆอร่อยนะ มันนั่นเนาะแปมไอ้นั่นข้าวเมื่อคืนแปมนอนไม่หลับแปมมาหุงตั้งแต่ตี 2โอ้โห เลยมันแข็งตัวไง มาเด้อพี่น้องกินข้าวกับแปม อร่อยอร่อย กินข้าวกับแปมอร่อยอร่อยค่ะ พริกผัก กะเพราหมูกรอบ ตับหัวปลีแปมชอบที่สุดเลยนะ มันมีพันแบบ ไม่ฝาดนะของเพื่อนพี่ต่อยอะ ของเพื่อนพี่ต่อยนะไม่ฝาดเลยนะ อร่อยอะ ของเพื่อนแกนะ นานๆจะไปเอาไอ้สวนแก เก้าอี้เนี่ยโต๊ะนี่มันสูงหน่อยเก้าอี้นั่งไม่ค่อยถนัด สามีกินแล้ว ก็กินผัดกะเพราเขาไม่กินอะไรพวกนี้แบบ กินคนละทีเขากินก่อนแล้ว น้ำพริกแป๋มอร่อยนะ ราดพอแต่ มีชีวิตชีวางั้นแหละแป๋ม น้ำมะขามเปียกกับน้ำปลา พริกผง อร่อยทุกอย่างเลยนะ อร่อยทุกอย่างเลย อร่อย น้ำพริกอร่อยไง น้ำพริกอร่อยมาก คราวนี้สามีซื้อมา10 บาทแค่3 วันเลยนะผักชีลาว <laughs> ผักชีลาว เป็นผู้ได้4 คำเองยังหมดเวลาแล้วเนาะ <laughs> อร่อย พี่น้องเอ้ยอร่อยมาก ผักกาดน้อย ชาวบ้านปลูกติดกับบ้านนั่นแหละเดินไปที่หนึ่งที่แปมเคยไปถ่ายแต่ก่อนนู้นน่ะ น้ำพริกแปมนี่แหละ น้ำมะขามเปียก กับน้ำปลา เพราะว่าสามีเขาไม่กินอันนั้นไง กับลูกชายนะ ละลายเขาไม่ค่อยกินนะใส่ปลาร้า อร่อย สุด สุดๆความอร่อย เนี่ยคำใหญ่ๆเลย อ้ำ เนี่ย อร่อย มันจะไปบ้านมันแหละที่สวนนั่นไปมาที่ไป ทำสัญญา จะเสาตั้งเสาสัญญาณน่ะ สวนกล้วยแปมตรงนั้นน่ะไร่หนึ่งนะ ไร่หนึ่ง สวนอีกที่หนึ่ง ที่ติดถนนดำอีกที่หนึ่งอันนี้ที่สวนไอ้นั่น สวนน้องชายทำให้ ให้น้องชายดูแลไม่เคยไปนั่นหรอก น้องชายมันล้นมือไงมันมีแต่หญ้า หญ้าเต็มเลย ก็เลยขายของเขานะไปขายลูก แปมนานๆไปทีหนึ่ง ตั้งแต่พ่อกับแม่ไม่อยู่น่ะ ไปเดินธุระถึงไปถ้าไม่ได้มีธุระไม่ได้ไปเลยนะ แล้วก็นานๆตัดนัดพี่น้องกินข้าวกัน ก็นานๆ นัดพี่น้องกินข้าว อร่อย สุดๆ เอาได้หัวปลีมา 4-5 หัววันนั้นนะไม่ได้เดินทั่วสวนด้วย ร้อน <laughs> ร้อนมากเลยนะ เขามาถึงบ่ายประมาณบ่าย 2เนาะบ่ายเกือบบ่าย 3นะ นัดกันบ่าย 1บ่ายโมงเขามาบ่ายเกือบบ่าย 3 <laughs> จะว่าติดที่อื่นไง มากินข้าว อร่อย ขอปิดคลิปนี้หนึ่งคลิปนะคะ ขอบคุณมาก ดูให้จบคลิปให้แปมด้วยเด้อ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ